เลยได้ย้อนกลับมาป่ะจ๊ะ โอ้โห ท่านผู้นำ จ้า ไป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 ทีเนี้ย อื้อหือ อ๋อ
ใจดีจังเลย ข้าวมาให้ทาน
อื้อหือเขินเขินมีเขินด้วยนะคะ
อร่อยมาก
ว้าว อื้อหือ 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 อื้อหือแซ่บแซ่บ จ้ะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
จ้ะแซ่บแซ่บ
กินแล้วอาทิตย์แล้ว
อื้อหือสวยเนี่ย สลัด ป๊า ดน่าทานมากๆ พูนพูน
อร่อยจริง
อร่อยจริง ตัวไหนตัวไหนแซ่บคะ
แซ่บทุกตัวเลยแต่ว่าอยากให้ทุกคนชิมตัวนี้
อันนี้มันแซ่บยังไงคะตัวเนี้ย
มันเผ็ดจี๊ดจ๊าด
มันเผ็ดจี๊ดจ๊าดเหรอ ไอ้ ไหนไหนเผ็ดไหนท่าเผ็ด เอาท่าเผ็ดวันนั้น
เอามาเอา
อ่า
รอบทุกปีครับรอบทุกปี
นี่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  นี่ทุกคนมาก็ชี้อ้าย selection ถึงแล้วงี้นะ อ่ะ อยู่ช่วงนั้นเด้อ จ้ะ ไลน์บอกเราไม่ได้เข้าไป เรามาทำคอนเทนต์แค่แถวนี้จ้ะ จ้า <laughs> เออ
เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าเขาจะ
จ้า จ้า โยโยแค่แถวแถวนี้แหละ โอเค จ้า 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 อ่ะ เออ
เพิ่นมาให้เข้าข้างในเด้อ
จ้ะ แม่อยากได้ภาพทุกคนแบบกระโดดอ่ะน้องสมบูรณ์มาถึงแล้วอะไรเงี้ยน่ะ
ได้เลย
เออ
เอาแบบวันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ได้
เออน้องปีใหม่แต่ทุกคนต้องวางเด้ ไม่งั้นมันจะหนักน้องยังเกอร์วางมาคือหลุดโลกไปเลยอ่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายวิดีโอ
เข้าไปแล้ว
ไม่เราอยู่ได้แค่นี้รปภมาบอกละ
คนบ่ให้เข้าไปห้องใน
ใช่เขาเตรียมงาน
เพิ่นกำลังเตรียม
เราจะได้อยู่แค่นี้แต่ไม่เป็นไรเอาแค่หน้าป้ายแหละแล้วทุกคนพอแม่ประมาณว่า3 4กระโดดเลย สูงสูงน้องแสงวางนี่เดี๋ยวแม่ดูกระเป๋าให้น้องก้อยวางไปกระโดด
โอ้ย
อย่าอีแม่ถ่ายให้
ค่อยเสียคอนเทนต์
เออจะทำคอนเทนต์ เดี๋ยวแม่จะเสยกล้องสูงสูงโอ้
ไอ้เราบอกว่าแม่
นี่น้องสมบูรณ์แม่จะให้เห็นป้าย selection เนี่ยลูกๆทุกคนต้องอยู่ช่วงนี้ นะเพราะว่า3 4ป้าบเลย
เพิ่นกำลังปรับปรุงจัดสถานที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะว้าวุ่นกันอยู่
ทุกคนไปประจำประจำประจำ
ไปไปไป
ไปไปไปกระโดดกระโดด
จ้า3 4เด้อพอ3 4ระโดดเลยเด้อ จ้า สะ เอาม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 า มามามา เอางั้นมาถ่ายให้หน่อยมาถ่ายให้หน่อยถ้างั้นน่ะ อิ๊ว <laughs> เออ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ เอาจะสิให้มาเห็น selection นี่เด้อ
โอเค
แล้วก็กดตรงนี้ จ้า
ต้องให้เห็น selection
ใช่ใช่ทุกคนจะกระโดดอ่ะเออเลิศโอ้ กันเดี๋ยวกันเดี๋ยว เอาเล่นเรียนกันอย่างนี้มาเนี่ย เห็นกันทุกคนนะ อันนี้เป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ อันนี้ภาพนิ่งหรือวิดีโอ อันนี้ภาพนิ่งหรือวิดีโอ จ้า น้องยังก็ถ่ายรูปไว้ยัง
มันคือทุ่มเทเลยวะ
จะเป็นพระเอกด้วย
มันคือทุ่มเทเลยวะ
จ้าฮะ
เบิ่งดูเบิ่งนั่นได้ถ่ายไหม
อ๋อ